สวัสดีค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาว Saranrat จำเดิม นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการจากสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านสร้างค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพการเวลหมานค่ะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านสร้างค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับ
เอ้ย
พบกับเอ้ย
เอ้ย ถูกแล้ว
ถูกแล้ว วันนี้เราสองคนนะคะ จะพามาพบกับท่องเที่ยวเชิงเกษตรของอำเภอบ้านสร้างค่ะ ไปดูกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับป้าชุ่มแล้วก็พี่เคนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของอ่ากลุ่มวิสาหกิจแปรรูปเสื่อกกบ้านบางพวงค่ะ ก็อยากจะขอให้ป้าชุ่มกับพี่เคเนี่ยช่วยแนะนำกิจกรรมที่มีในกลุ่มหน่อยค่ะ
ค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเสื่อกกบ้านบางพวงนะคะ ของเรามีการปลูกกก แล้วก็มีการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อผลิตขึ้นมา มีหลากหลายชนิด ผลิตจำหน่ายและส่งออก ซึ่งเป็นสินค้าจากกกมากมายหลายหลายอย่างมีกว่าร้อยชนิดค่ะ ของเราจะมีการทำกระเป๋ารองเท้ากล่องอเนกประสงค์และของใช้ต่างๆ ซึ่งใช้ในครัวเรือนและใช้ในสถานที่ทำงานต่างๆ ของเราตอนนี้ก็ได้ผลิตขึ้นมาแล้วก็ขายช่วงโควิดนี้ ก็มีปัญหากับการขายบางอย่าง ก็เลยเริ่มมีกิจกรรมใหม่ขึ้นมาคือมีการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ซึ่งจะมีการท่องเที่ยวทางน้ำค่ะ
อ่าการท่องเที่ยวนะครับก็จะมีการท่องเที่ยวล่องเรือชมวิถีชุมชนนะครับแล้วก็เล่าประวัติเกี่ยวกับสายน้ำของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เริ่มตั้งแต่การท่องเที่ยวก็เริ่มตั้งแต่ล่องเรือจากวัดแก้ววิจิตรมาดูค้างคาวแม่ไก่วัดวัดวัดเทพบุตรครับแล้วก็มาชมเอ่อพระเจ้าตากสินวัดบางคลางครับแล้วก็มีอย่างก็คือไหว้พระกลางน้ำวัดโบสถ์ครับแล้วก็มีของเราก็จะมีรับ อ่าคณะทัวร์เป็นรับจัดอาหารครับก็มีอาหารพื้นบ้านสี่อย่างแล้วก็ขนมหวานอย่างหนึ่งครับเป็นแพ็กเกจท่องเที่ยวครับ
การจัดแพ็กเกจของเรานะคะ ของเราจะมีอาหารหลักอยู่สองอย่างค่ะ คืออำเภอบ้านสร้างเป็นที่เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เราก็จะมีกุ้งเผาปลาเผาอาหารพื้นบ้านค่ะ ซึ่งเป็นอาหารที่ ทำจากชาวบ้าน แล้วก็มีการทำจาก ชุมชนของเราเองค่ะ ซึ่งเป็นแพ็กเกจค่ะ แพ็กเกจของเราจะขายอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท จะมีการล่องเรือจากวัดแก้ว แล้วก็มีมีเบสในเรือให้หนึ่งชุด ก็ขึ้นทานอาหารบนกลุ่มวิสาหกิจค่ะ อันนี้อยู่ในแพ็กเกจ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ค่ะ แล้วก็หากใครสนใจกิจกรรมท่องเที่ยวนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อที่เพจนี้ หรือว่าเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับก่อนจะปิดคลิปนะคะ ขออนุญาตให้ประชุมฝากอะไรนิดๆหน่อยๆไปกับการท่องเที่ยวนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ การท่องเที่ยวของเรานะคะ ช่วงนี้ก็มีแพ็กเกจ เที่ยวบ้านบางพวง ถ้ามาเป็นทีม ถ้าเที่ยว ช็อปสินค้า สองร้อย บาท ท่องเที่ยวจะมีแพ็กเกจลดราคาให้ ห้าสิบ บาทค่ะ ช่วงนี้ประมาณ สาม เดือนค่ะ ถ้าใครสนใจก็เชิญท่องเที่ยวได้นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้ามาเที่ยวที่กลุ่มวิสาหกิจแปรรูปเสื่อกกบ้านบางพวงนะคะ ของเราจะมีท่องเที่ยวครบวงจรนะคะ คือการล่องเรือค่ะ ล่องเรือดูทิวทัศน์แม่น้ำปราจีนบุรี จะมีการชมค้างคาว แล้วก็ประวัติศาสตร์เมืองปราจีน ไหว้พระกลางน้ำพระเจ้าตาก แล้วก็มีการทานกุ้งเผาปลาเผา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอบ้านสร้างค่ะ แล้วก็จะมีอาหารพื้นบ้านสามอย่างนะคะ ถ้าสนใจก็เชิญมาท่องเที่ยวได้นะคะ แล้วก็มาแวะซื้อผลิตภัณฑ์จากกกค่ะ